ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมก็เอารถ Wave X มาใส่กรองแห้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถ Wave X 125 นะครับ ก็ตัว Wave X มันจะมี 2 รุ่นนะครับ ก็จะมี Wave X 100 นะครับ แล้วก็ 125 นะครับ ที่ผมใส่กรองแห้งก็เพราะว่ากรองอันเก่ามันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ขาดหมดแล้วนะครับ ก็เลยเอากรองแห้งมาใส่ชั่วคราวนะครับ ก็สิ่งที่ได้นะครับ เสียงเพราะขึ้นเยอะเลยนะครับ พอใส่ไปแล้วความเร็วมันก็ไม่ได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ว่ารอบอาจจะมาไวขึ้นนะครับ มันก็ได้ตรงที่เสียงมันจะมีเสียงดูดอากาศนะครับ ก็เสียงมันเพราะขึ้นนะครับ ผมว่าก็รถคันนี้ผมก็เอาไว้วิ่งใกล้ๆนะครับ5โล10โลนะครับ ก็ไม่ได้วิ่งทางฝุ่นหรือว่าทางลูกรังนะครับ ก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่นสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าวันไหนฝนตกผมก็จะไม่เอาคันนี้ออกไปขับนะครับ ก็จะใช้คันอื่นนะครับสำหรับการใส่นะครับ ผมก็จะใส่เข้าไปข้างในเลยนะครับ ก็มองแทบไม่เห็นนะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆนะครับ ก็ผมจะถอดชุดข้างออกนะครับ ถอดชุดสีออกข้างเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็เอากองเก่าออกนะครับ แล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดชุดสีเหมือนเดิมนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ถอดก็มีแค่2ชิ้นเท่านั้นเองนะครับ ก็คือประแจเบอร์10 แล้วก็ไขควงนะครับ ก็ทำการไขน็อตตัวบนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้ประแจแหวนเบอร์10นะครับ ไขน็อตตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่าตัวล่างผมได้ไขเอาไว้แล้วนะครับ ก็ไขได้ระยะแล้วก็ใช้มือหมุนออกนะครับ โอ้โห น้องหมา จะมาช่วยเหรอเนี่ย โอ้ น่ารักจัง <laughs> ตัวนี้ชื่อไอแดงนะครับ ไอแดง มี2ตัวครับเนี่ย <laughs> เป็นหมาจรที่อยู่แถวนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมีสลักยึดอยู่นะครับ ก็ให้เราถอดออกมาทีละตัวนะครับ เราก็จะสามารถถอดออกมาได้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็เราไม่ต้องถอดออกมาหมดก็ได้นะครับ เราเหลือน็อตตัวล่างเอาไว้ก็ได้นะครับให้มัน เปิดแค่นี้เราก็ใส่ได้แล้วนะครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวเราจะลองมาฟังเสียงกันดูนะครับ เราสามารถปรับตั้งรอบเครื่องยนต์ได้ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ไขควงแบนนะครับหมุนน็อตตรงนี้นะครับก็จะเป็นการปรับอากาศที่จะเข้าไปสู่เครื่องยนต์นะครับ บางคนชอบ รอบเดินเร็วนะครับ บางคนชอบเดินหอบก็สามารถ ปรับตั้งได้ตามที่เราต้องการนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ